ในเรื่องของการปลูกฝังคุณธรรมความสำนึกในความเป็นชาติไทยและวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เชิญชวนทุกท่านสวดมนต์ไหว้พระค่ะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ค่ะและโอกาสนี้นะคะให้ขอเรียนเชิญท่าน รองทรงพจน์ผู้กรนะคะ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการนะคะได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงานนะคะและเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการกล่าวเปิดการประชุมค่ะ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพ เรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนพุทธชินราชพิทยา คณะครูและผู้ปกครองทุกท่านครับ กระผมในนามคณะผู้จัดการอบรม ขอกราบขอบพระคุณ ท่านประธานที่เป็นเกียรติมาเป็นประธานในการเปิดอบรมในครั้งนี้ ขอเรียนชี้แจงให้ทราบถึงความเป็นมาในครั้งนี้ ด้วยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 39 ได้กำหนดให้โรงเรียนพุทธชินราชพิทยา เป็นประธานโรงเรียนเครือข่ายวิถีพุทธ ซึ่งมีโรงเรียนทั้งหมดจำนวน 8 โรงเรียน ได้แก่โรงเรียนพุทธชินราชพิทยา โรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัย โรงเรียนดอนทองวิทยา โรงเรียนวัดโบสถ์ศึกษา โรงเรียนคันโช้งพิทยา โรงเรียนพรหมพิรามวิทยา โรงเรียนวังวดานพิทยาคม โรงเรียนดงประคำวิทยา ได้จัดการอบรมค่ายพระครูผู้ปกครอง ในการนี้โรงเรียนได้เรียนเชิญวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถและประสบผลสำเร็จในการเลี้ยงดูบุตรหลานมาเป็นผู้บรรยาย เพื่อให้ผู้ปกครอง ที่เข้าร่วมอบรมมีแนวทางในการอบรมเลี้ยงดูบุตรหลาน ให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551
กราบนมัสการพระคุณเจ้าท่านรองผู้อำนวยการ คณะครู แล้วก็ผู้ปกครองที่เคารพรักทุกท่านครับ ก็นับเป็นโอกาสดีอีกครั้งหนึ่งที่ พวกเรา ในนามของสหวิทยาเขตพุทธชินราช เป็นครั้งแรกนะครับหลังจากที่ กรมสามัญถูกยุบเลิกไปนาน กิจกรรมของผู้ปกครองกิจกรรมของคณะครู แล้วก็กิจกรรมของนักเรียน ห่างหายไป บัดนี้ได้ กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งแล้ว ในนามของสหวิทยาเขตพุทธชินราช ซึ่งในสหวิทยาเขตพุทธชินราชเรามี8โรงเรียนด้วยกันอย่างที่ ท่านรองสมพจน์ได้ กล่าวไปแล้ว กิจกรรมนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปคำว่าสหวิทยาเขตทั้ง8โรงเรียนในพุทธชินราชเรา จะทำกิจกรรมร่วมกันในเชิงวิชาการ ในเชิงกิจกรรมนักเรียน ในเชิงกิจกรรมการเรียนการสอนของคณะครู ซึ่ง หลักใหญ่ในสหวิทยาเขตนั้น ในจังหวัดพิษณุโลกได้มีโรงเรียนใหญ่ๆในจังหวัดพิษณุโลกเป็นเจ้าภาพหลัก เช่นโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคม ก็ไปดูแลในโซนของนครไทยชลการ โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีก็ไปดูแลโรงเรียนแถวบางกระทุ่มเนินมะปราง โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ก็ไปดูที่พรหมพิราม เพราะฉะนั้นในหลักการของบริหารในเชิงวิชาการเราจะเอาโรงเรียนหลักในจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งพอดูแลตัวเองได้แล้วไปดูแลโรงเรียนรอบนอก แต่หลายโรงเรียนกิจกรรมการสัมมนาในวันนี้ณโอกาสนี้ครับขอบคุณครับ
เป็นโรงเรียนที่มีบุญคุณต่อผมมาก ถ้าผมไม่ได้โรงเรียนนี้ผมคงไม่มีโอกาสจะได้ไปเรียน ปริญญาตรีที่ วิทยาลัยวิชาการ วิทยาวิชาการศาสตร์พิษณุโลกหรือปัจจุบันนี้คือมน.นั่นเองครับ ผมเป็น รุ่นแรกในสมัยนั้น หลังจากนั้นแล้วผมก็จบแล้วผมก็ลาครูใหม่ เพราะสถานภาพของเรียนวิทยาลัยเป็นโรงเรียนราช ก็ไปสอบที่โรงเรียน พิจิตรพิทยาคมจังหวัดพิจิตร แล้วผมก็สอบได้ ผมสอบได้ที่หนึ่ง แล้วผมก็เลือกโรงเรียน พิจิตรพิทยาคม พิจิตรพิทยาคม แล้วก็ย้ายมา อยู่โรงเรียน เฉลิมวันสตรี อยู่ได้15 วันก็ไม่อยากอยู่เพราะว่าลูกศิษย์จะมีแต่ผู้หญิง
ก็มาโรงเรียนปกติครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะ อยู่ม.2 ก็ไม่รู้ว่าจะ ขึ้นม.3 จะเกหรือเปล่า ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ครับผมผู้หญิง <laughs> ก็ฝากทางคุณครูด้วยนะครับให้ดูแลนิดนึง ทางผมก็ดูแลเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะดูแลไม่ ต่างคนก็ต่างเช้ามาผมก็มาทำงาน ครับ แค่นี้ครับ
นอกจากข้าราชการบำนาญนะครับ เกษียณเมื่อปี 1 ตุลา 52 นะครับ คือบุตรที่ผมให้มาเรียนที่นี่ก็คือเป็น บุตรของลูกสาวของลูกสาวอีกทีนะคือพ่อเขา ประสบอุบัติเหตุนะฮะ ผมก็เลยเอาบุตรของลูกสาวมาเป็นลูก นะครับ ตอนนี้คือป้องกันการเขา มีปมด้อยอะไรเนี่ยฮะนี้ผมอยากจะถามว่า ทุกวันนี้เด็ก มันมีเกี่ยวกับพวกยาเสพติดนะฮะ ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองเด็กเริ่มจะหัดดื่มสุราเนี่ยจะมีวิธีแก้ไขที่จะทำยังไงบ้างนะครับ โดยเฉพาะยาเสพติดนี้นะครับเพราะว่าผมได้ข่าวมาว่าโรงเรียนพุทธนี่ก็มีนั่นกันนะเป็นข่าวของร้อยเบาไม่ทราบครับขอบคุณครับ
แบบอย่างที่ดีนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะให้ ลูกหรือหลานของเราเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีได้ เราต้องยอมรับว่า ทุกวันนี้ถึงแม้ว่าจะมีกฎหมายห้ามจำหน่าย บุหรี่ ในรัศมีใกล้โรงเรียน ห้ามจำหน่ายสุราหรือขายละสุราในรัศมีของโรงเรียนหรือวัด ถามว่ากฎหมายได้ใช้เต็มร้อยหรือยัง ทุกคนต้องบอกว่ายัง แต่ว่าเราจะทำยังไงให้บุตรหลานของเรา ดูตัวอย่างที่ดีสำหรับเรา ถ้าเราเองไม่ปฏิบัติ ดื่มก็พอประมาณ นะครับ ถ้าเป็นแบบอย่างที่ดีอย่างนี้ได้ผมว่าพื้นฐานระดับแรก น่าจะดูแลบุตรหลานของท่านในระดับหนึ่งละ แต่อย่างไรก็ตามในส่วนของโรงเรียนเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ผมยืนยันว่าหัวหน้าฝ่ายกิจการนักเรียนหรือฝ่ายปกครอง นำทีมโดยท่านรองศรีทนและก็อาจารย์บุญส่ง ค่อนข้างจะเข้มงวดกวดขันในเรื่องของสิ่งเหล่านี้ แล้วผมก็มั่นใจว่าทุกโรงเรียนก็คงจะปฏิบัติเช่นนี้เช่นเดียวกัน เพราะทุกโรงเรียนเนี่ยอยากจะให้โรงเรียนตัวเองเป็นโรงเรียนสีขาว นะครับ เคยมีหลายโรงเรียนที่ช่วง เปิดภาคเรียนใหม่ เราต้องยอมรับว่าไอ้ช่วงปิดภาคเรียนยาวเนี่ย พฤติกรรมเด็กจะเปลี่ยนไปถูกไหมครับ เพราะอยู่ในสังคมยิ่งสังคมทางนอกเนี่ย เช้ามาก็เห็นชาวบ้าน ประพฤติอย่างนี้แล้วเนี่ย เย็นมาก็เห็นตั้งวงกันอยู่แล้วเนี่ย แต่เราต้องยอมรับว่า ช่วงของการปิดภาคเรียนแล้วก็เปิดภาคเรียนใหม่ๆเนี่ย พฤติกรรมของนักเรียนจะเปลี่ยนไป
นี่นะแม่ก็อย่างนี้แหละ เออแล้วก็แต่แม่มีวิธีแต่แม่คิดว่านะถ้าวันนี้ถ้าเป็นวันนี้แม่คิดได้แม่จะไม่ทำอย่างนั้นอะไรเงี้ย คือจะให้ลูกรู้จะคิดนะคะ แล้วก็เรื่องการกอดลูกหอมลูกเนี่ยทำทุกวันนะคะเช้ามา ไอ้ตัวเล็กเนี่ย ก่อนไปเรียนแม่ไปแล้วนะมานี่มานี่ เราจะเป็นคนกอดเขาหอมเขาแต่ไอ้ตัวโตจะเข้ามาหอมเราเอง คือมีความรู้สึกว่า วันนี้มีความสุขนะคะ ก็เลยไม่รู้จะอะไรนะแล้วก็ ค่ะแล้วเรื่อง การดื่มเหล้าอะไรของลูกนะคะลูกคนโตอายุ19 20ถามว่าซีเรียสไหมไม่ซีเรียสนะคะ คือลูกจะไปไหนลูกบอก ลูกจะบอกแม่วันนี้วันเกิดเพื่อน ขอนะแล้วบอกโอเคกลับบ้านไหมกลับกี่โมง คือแบบถ้าเกิดเราบอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อีกหน่อยเขาจะไม่บอกเราเราหายไปเราจะไม่รู้แต่นี้ขอให้ลูกบอก แล้วลูกบอกว่าลูกจะกลับกี่ทุ่มสมมุติว่าวันนี้ลูกบอกว่าจะกลับเที่ยงคืน เฮ้ย 5 ทุ่มครึ่งละเฮ้ยกลับยังเมาเปล่าไปรับไหม หรือให้เพื่อนมาส่ง เราจะคุยกับเขาเป็นแบบเป็นเพื่อนนะคะ แล้วเวลาลูกเล่นเกมเล่นอะไรเนี่ยเล่นกับเขา นะคะลูกดูคลิปโป๊ถามว่าดูไหมแม่ดู แม่ดูด้วยเลยแล้วแม่จะบอกเฮ้ยเป็นไงอย่างไอ้เพลงคันหูนะคะ ถ้าเกิดคนเคยดูมันเป็นคลิปที่มัน ฮะ แล้วก็เราก็บอกลูกนะเฮ้ยวันนี้เห็นในโทรทัศน์เขาบอกคลิปนี้มัน ลามกมากเลยดูด้วยกันกับลูกเลยพอลูกเปิดได้ครึ่งหนึ่งเขาจะคิดเองว่ามันดีหรือไม่ดีเขาปิด เขาบอก ไม่เห็นจะได้เรื่องเลยผู้หญิงคนนี้ไม่รู้จักอาย นะคะเขาคิดเองก็คือไม่รู้สิสอนเขาตลอดเวลาแล้วเราดูโทรทัศน์มีอะไรซึ้งๆมีอะไรดีๆเราก็จะบอกเขาให้วันนี้แม่ดูแล้วลูกก็จะไปหาคลิปดูเองนะคะเราก็มาแชร์ประสบการณ์กัน ก็คือแบบบางทีลูกเกย์ลูกอะไรอย่าไปซีเรียสมากนะคะ คุยกับเขาเข้าใจเขา คืออยากบอกว่าวันนี้มีความสุขในการเลี้ยงลูกอนาคตจะเป็นไงเรายังไม่รู้แต่วันนี้เรามีความสุขโอเคนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ บางครั้งเนี่ยเราบอกว่าโอ้โห ฟังดูแล้วเหมือนซีเรียสนะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามาแชร์ประสบการณ์กันแบบนี้ครูแมวเองโรงเรียนเองก็อยากให้มีบรรยากาศแบบนี้นะคะ ใครที่ประสบความสำเร็จกอดรัดลูกแล้วหอมแล้วเนี่ย ลูกเราก็ได้อย่างใจของเราเห็นไหมคะ ตรงนี้เป็นความจริงเลยนะคะ มีเด็กอยู่คนหนึ่งนะคะ โรงเรียนใหญ่ๆไม่ขอเปิดเผยนะคะ ก็คือไปเรียนพิเศษนะคะ ปรากฏว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ส่งไปเรียน ตอนนี้เป็นธุรกิจใหญ่โตกันมากใช่ไหมคะ แต่แล้วพ่อกับแม่ก็ไม่รู้ว่า ลูกตัวเองนั้นไปส่งที่หน้าเรียนแล้ว แต่ปรากฏว่าการปล่อยที่ให้ลูกเล่นแชทอินเทอร์เน็ตอยู่ในห้อง แบบที่ท่านอาจารย์ ได้นำเรียนนะคะว่าไม่ถูกต้องเลย อย่างน้อยต้องเข้าไป คอมพิวเตอร์ต้องวางห้องกลางนะคะ แล้วเราเดินผ่านไปผ่านมาไม่ได้จับผิด แต่เราก็คอยดูอยู่ตลอดเวลา ตรงนี้เกิดปัญหาว่าบังเอิญว่าเขาไปแชทคุยกับเด็กกรุงเทพค่ะ แล้วเด็กกรุงเทพเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่ประเภทแบบไวมาก พอเห็นมีเหยื่อปุ๊บก็เข้ามาปรากฏถึงไหนถึงไหนกันไปเลย เสร็จแล้วในที่สุดเพราะความที่ว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่เป็นกันเองกับลูก พอลูกบอกอะไรก็ดุด่าว่ากล่าวทำให้เด็กคนนั้นไม่กล้าบอกพ่อแม่นะคะ แต่ก็เรียกเคียงมาบอกลูกสาวนะคะ แล้วก็ลูกสาวเองคือเขาเป็นเพื่อนต่างโรงเรียนกันนะคะ ลูกสาวเองก็มาถามแม่ตรงนี้จะแก้ปัญหาอย่างไร ตรงนี้ก็อยากจะให้เป็นโจทย์กับผู้ปกครองนะคะว่าการที่เราไม่รับฟังลูกเลยแล้วดุด่าลูกตลอดเวลานั้นน่ะจะทำให้ลูกของเรานั้นไม่กล้าที่จะปรึกษาเรา และเมื่อที่เขาแก้ปัญหาไม่ได้ ปัญหาที่ใหญ่โตจึงเกิดขึ้น การฆ่าตัวตาย การที่หนีออกจากบ้านอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง การหันเข้าไปหายาเสพติด ตรงนี้ก็ มันเป็นอะไรที่ปึ้งขึ้นมาเลยในจุดของวัยรุ่นนะคะท่านผู้ปกครองที่เคารพรักคะมีอีกไหมคะที่จะแชร์ประสบการณ์กันแบบนี้อีกสัก2โรงเรียนมีไหมคะผอ.คะ
ครับ ก็อยากจะ เรียนปรึกษาท่านผอ เกี่ยวกับว่าลูกผมอ่ะตอนนี้อยู่ชั้นมัธยม 3.2 ผมเคยมาส่งลูกที่ในโรงเรียนอ่ะ เพื่อนก็มาเรียกลูกผมจะชื่อเล่นชื่อแฟดชื่อจริงชื่อนำชัยเรียกแฟดแฟดนะ ทีนี้ผมถามลูกว่าเพื่อนชื่ออะไรลูกส่วนมากลูกผมตอบไม่ค่อยได้แต่รู้เนี่ยมัน ผมอยากจะปรึกษาหน่อยจะมีข้อดีข้อเสียอะไรไหมส่วนมากจะ จำชื่อเพื่อนไม่ค่อยได้
จำชื่อเพื่อนไม่ค่อยได้
แต่จำหน้าได้รู้จักว่าเป็นเพื่อนห้องเดียวกันแต่จำชื่อไม่ค่อยได้
การเป็นผู้ปกครองเครือข่าย